รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เดินทางปลอดภัย พรุ่งนี้ขอให้คว้ารางวัลนะครับ ท่านผู้กำกับ อยากไปเที่ยวในเมืองไหม
ผมอยากอยู่ที่นี่ อาอินระวังหน่อยนะฮะ ขากลับจะข้ามยากกว่าขาไป โอ๊ย ไปโรงพยาบาลเถอะฮะ
พี่สยามพ่อของแวง คือไอดอลของอา เขาบอกว่าเขาจะดูแลน้อง และเขาไม่เคยผิดคำพูดเลยจริงๆ คืนนี้หมอบอกแล้วว่าอาจจะปวด ก็เลยให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบตั้งหลายถุง เกือบบอกหมอไปแล้วว่าไม่ต้อง เพราะมียาขนานที่ดีกว่า <laughs> สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะแวง
<coughs> ผมไม่เห็นว่าจะอร่อยตรงไหนเลย
นั่นแวงไม่ได้จิบไวน์ วิธีชิมไวน์
เอาละพอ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 ไม่ต้องสอนธรรมเนียมการกินทุกอย่างในโลกให้ผมหรอกฮะ เพราะผมไม่มีทางเรียนรู้ได้หมด เอาเป็นว่าผมไม่ชอบไวน์ก็แล้วกัน เอาจริงไม่ใช่แค่ไวน์ ไม่ชอบของมึนเมาทุกชนิด
แล้วทำไมคืนนี้ถึงยอมดื่ม
ก็อินยังยอมข้ามสะพานไปกับผม ใจแลกใจ
ที่จริงแวงไม่ชอบเหล้า ไม่ชอบไวน์เหมือนพี่สยาม
นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจ ผมได้ยินมาตลอดว่าพ่อขี้เมา พ่อรถคว่ำก็เพราะพ่อเมา
นั่นก็เป็นเรื่องที่ อาเสียใจ
นั่นเองก็ดื่ม ไม่ได้จิบ ผมอยากฟังเรื่องของพ่อต่อ
ห้าปีที่โรงเรียนประจำจังหวัด พี่สยามเป็นทั้งเพื่อนที่สนิทที่สุด และเป็นพี่ชายที่รักที่สุด ยิ่งกว่าคู่ซี้ เหมือนคู่แฝด ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนเดียวของโรงเรียนที่สอบเข้าคณะสถาปัตย์ในกรุงเทพได้ อายังจำความตื่นเต้นของทุกคนในโรงเรียนได้ดี ผอ.ยิ้มหน้าบานไม่หุบ ในวันที่ประกาศเกียรติคุณนักเรียนดีเด่น เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน รวมทั้งอาด้วย
แต่อาอินยังต้องเรียนต่ออีกปี โดยที่พ่อไม่อยู่
ใช่ เหมือนอะไรในตัวมันขาดหายไป แต่นั่นก็ทำให้อามุ่งมั่นที่จะสอบเข้าคณะสถาปัตย์เหมือนเขาให้ได้ อยากเข้ามหาลัยในฝัน แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ เพราะอาไม่มีเงินมากพอที่จะไปกวดวิชาที่ไหน หรือว่ามีความถนัดเฉพาะทางด้านไหน แต่พี่สยามบอกกับอาว่า เขาจะติวให้อาสอบเข้าให้ได้ เราต้องทำได้ พี่ไม่มีวันทิ้งน้อง พี่สยามกลับมาบ้านทุกอาทิตย์ ไม่ว่าเขาจะเรียนหนักแค่ไหน เขามาติวให้อา สอนอาตั้งแต่ลากเส้น อาได้เรียนรู้ความสำคัญของเส้นหนึ่งเส้นจากเขา น้ำหนัก ความแม่นยำ ความมั่นใจ และวัตถุประสงค์ในการที่เราจะลากเส้นนั้น เส้นเพียงเส้นเดียว อาจเป็นฐาน เป็นกำแพงกั้น หรือเป็นสะพานข้าม
แล้วอาอินก็ข้ามสะพานนั้นได้สำเร็จ
อารู้สึกว่าอาได้สนิทกับพี่สยามมากขึ้นไปอีก เราเรียนคณะเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกัน หอเดียวกัน อาไม่มีความลับใดๆกับพี่สยาม และพี่สยามก็เป็นคนเดียวที่รับฟังอาทุกอย่าง <laughs> เรามีสมญานามที่ใครๆก็เรียกแล้วว่าพี่น้องสองสิงห์ เพราะเรามีความชอบที่เหมือนๆกัน มีความฝันที่อยากจะไปเที่ยวด้วยกัน พี่สยามเคยบอกว่า อยากไปเที่ยวให้สุดขั้วโลกเหนือยันขั้วโลกใต้เลย <laughs>
แล้วอาอินกับพ่อมีอะไรที่ชอบไม่เหมือนกันบ้างไหมฮะ
มีสิ อาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันแค่อย่างเดียว พี่สยามเป็นคนที่ชอบกีฬา เขาเป็นนักรักบี้ของคณะ ส่วนอาน่ะไม่เอาไหนเลย ชอบศิลปะ ปรัชญา วรรณกรรม ก็เลยหลวมตัวไปเล่นละครให้กับคณะข้างเคียง แต่นั่นแหละ พี่น้องสองสิงห์ พี่ไปเล่นรักบี้ น้องก็ไปเชียร์ พอน้องไปซ้อมละคร พี่ก็ไปเป็นเพื่อน
พ่อกับอาอิน ก็เลยเจอกับคุณศศิวิมล
อ๋อ อะไร อืม
ฮัลโหล
อ้าว ตัวเองเหรอ เข้านอนหรือยังอะ
ยังคุยกับอาอินอยู่
อืมนี่ สองคนอาหลานตั้งวงนินทาเขาหรือเปล่าเนี่ย
จะเหลือเหรอ ตัวเองจะคุยกับอาอินไหมล่ะ
ไม่หรอก ไม่รบกวนหรอก เขาจะโทรมากู๊ดไนท์ เออ นี่ตัวเอง วันนี้นะเขาไปลองชุดมา กว่าจะได้ชุดที่ถูกใจนะ พี่ฝนเกือบจะทุ่มชุดทั้งร้านแล้วก็ไล่ก็ออกจากร้านซะแล้วสิ แล้วอย่าลืมดูเขาพรุ่งนี้ด้วยนะ
แน่นอน ถ้าตัวเองได้รางวัลพูดถึงเขาในสปีชด้วยนะ
เอ้ย เรื่องอะไรระยะเด็กบ้อง สาธารณชนเขาก็จะเข้าใจกันหมดสิว่าเขาเนี่ยเป็นแม่ม่ายลูกติด นี่ ตัวเองไปนินทาเขากับอาอินต่อเถอะ เขาไม่ขัดจังหวะแล้วล่ะ กู๊ดไนท์นะ จุ๊บจุ๊บ
Good night จุ๊บจุ๊บ
คุณศศิวิมลยังเหมือนเดิม เป็นผู้หญิงที่น่าทึ่ง มีพลังมหาศาล ฝนตกอีกแล้ว
พอพ่อกับอาอินเจอคุณศศิวิมล แล้วยังไงต่อฮะ
คุณศศิวิมลก็ตกหลุมรักพระเอกของเรานะซิ
แล้วพ่อล่ะฮะ
เขาไม่ใช่คนที่แสดงความรู้สึกออกมาอย่างโจ่งแจ้ง
ไหนอาอินว่าพ่อกับอาอินไม่เคยมีความลับต่อกัน
อาไม่เคยมีความลับต่อเขา
แล้วพ่อล่ะฮะ
อาคิดว่าอารู้ใจเขา คิดว่าที่เขาตามอาไปซ้อมละครเวทีทุกเย็นก็เพราะว่าเขาหลงเสน่ห์คุณศศิวิมลเข้าไปแล้ว
พ่อเคยบอกอา
สามเรากลายเป็นเพื่อนสนิท ไปไหนไปกัน สามเรา สยาม อินทวุฒิ ศศิวิมล
คุณศศิวิมลบอกว่าอาคือพ่อสื่อ คือสะพาน
ศศิวิมลเป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียเขาไม่เคยปิดบังความรู้สึกว่าเขาชอบพี่สยาม
นั่นล่ะ คุณศศิวิมลล่ะ อยากได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้
<laughs> ก็เขามีแต่คนพะเนาพะนอเอาใจ
อาอินก็เลยผลักดันพ่อเต็มที่
จะมีใครเหมาะสมกันมากกว่านี้ล่ะ
แค่นั้นเหรอ เหตุผล
พี่สยามเป็นพี่ชายที่รัก ศศิวิมลก็กลายมาเป็นเพื่อนรัก เขารักกัน เราก็ย่อมปรารถนาให้เขามีคู่ครองที่ดี มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด
แค่นั้นเหรอเหตุผล
เขารักกัน
ใครบอกอา
ศศิวิมล
พ่อล่ะพ่อเคยบอกไหมฮะ
อาอยากให้เขา รักกัน
แล้วอินทำยังไง
อาก็ถอยออกมา
ไม่ใช่สามเราอีกต่อไป
อาอยากให้เขา มีอนาคตที่สมบูรณ์
แล้วว่าอินถอยมาอยู่คนเดียว
เปล่า
อาอินมีแฟน
ก็เป็นธรรมดาของผู้ชายหรือเปล่า
เรื่องนี้คุณศศิวิมลไม่รู้
ไม่เห็นจำเป็นต้องบอกให้รู้
พ่อรู้ไหมฮะ
รู้ รสลิน เป็นเพื่อนนักเรียนตั้งแต่มัธยม แล้วเธอก็เรียนต่อที่มหาลัยในตัวจังหวัด
ความสัมพันธ์ทางไกล
อากลับไปหาเธอทุกอาทิตย์
เปิดทางให้พ่อกับคุณศศิวิมล
เมื่อถึงช่วงหนึ่งของชีวิต เราก็ต้องมีทางเดินเป็นของตัวเอง
เธอสวยไหม
ใคร
รสลิน เอ๊ะใช่ไหม แฟนอาอินชื่อรสลิน
รสลิน
เธอสวยไหม
เรียบง่าย เยือกเย็น เหมือนลมพัดเอ่ยอยู่ริมแม่น้ำ
ฟังดูดีจัง แล้วทำไมไม่ลงเอยกันล่ะฮะ
เพราะอาอาจจะชอบอยู่ในทะเลลึก ที่ไม่มีใครหาเจอมากกว่า
น่าเสียดาย อาอินเลิกกับเธอเมื่อไหร่
นานละ
ก่อนหรือหลังที่พ่อจะแต่งงานกับคุณศศิวิมล
หลัง
เขาเสียใจไหมฮะ
ใคร
รสลินเอ๊ะใช่ไหม แฟนอาอินชื่อรสลิน
เลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องที่แวงอยากจะรู้สักหน่อยอะ เอาไว้
ผมว่าดื่มเยอะไปจะไม่ใช่เป็นยานะฮะ
เริ่มปวดขานิดหน่อยอะ
งั้นอีกแก้วเดียว
ฉันเขียนเส้นของกลางวัน ให้เรามีเพียงตะวัน
นายอินทวุฒิ ไม่ใช่คนที่ดีอย่างที่ใครๆคิดหรอก